โอ้ยอย่าไปทำต้นไม้หัก ไม่ทำต้นไม้หัก
ตอนนี้พลายงาทองกำลังใช้งวงดันไปที่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้กำลังที่จะเอนและล้มลง เป็นการโชว์พละกำลังของพญาคชสารแห่งพงไพร กำลังยังเหลือเฟือครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอจากเดชัตเตอร์
มาแล้วมันมาแล้ว
นี่คือข่าวของพลายงาทองล่าสุดครับ ไม่กี่วันมานี้ได้ปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณโป่งอาจารย์แมว
โอ้โหเต็มเต็มเลยอ่ะ เต็มไปหน่อย เต็มเลยอ่ะล้นเลนเลย
พลายงาทองไปไปมามาระหว่างโป่งอาจารย์แมวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ด้านหลังก็สามารถเดินทะลุไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกได้ การปรากฏตัวครั้งนี้ก็เป็นเพียงระยะสั้นๆเหมือนเดิมครับ เพียงแค่หนึ่งวันก็หายเงียบไปแล้วนะครับ อาการตกมันนั้นหายไปหมดแล้วครับ คงจะเดินกลับมาถิ่นเดิม บริเวณโป่งอาจารย์แมวจนถึงกมที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พลายงาทองก็จะเดินวนเวียนอยู่แถวนี้เป็นประจำนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เป็นช่วงที่ช้างพลายตกมันหลายตัวครับ แต่สำหรับปีนี้ดูเหมือนว่าพลายงาทองจะตกมันในระยะสั้นๆนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรากฏตัวของพลายทองคำเดินวนเวียนอยู่บริเวณดงยางนะครับ ข่าวตอนนี้พลายทองคำนั้นเงียบหายไป คงมีเพียงพลายดื้อพลายงวงทอง
รถพร้อมแล้วงาทอง
อยู่บริเวณจุดชมวิวฝั่งปากช่องนะครับ ช้างป่าส่วนใหญ่ก็จะซนกันในช่วงนี้นะครับ พฤศจิกายน เป็นการแย่งพังสาว หรือไม่ก็แย่งอาณาเขตครับ ตอนนี้พลายงาทอง ใช้ลำตัวบริเวณคอนะครับ ถูไปที่ต้นไม้ แล้วก็ใช้งวงค่อยๆกระแทก ให้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ ค่อยๆเอนลงนะครับ
ต้นไม้หัก
นี่ครับ ต้นไม้นั้นเอนแล้วนะครับ นี่คือกำลังของ
ช้างช้าง
ช้างป่านะครับ กำลังมหาศาลจริงๆครับ มาดูว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับ ใช้งวงกระแทกไปที่ต้นไม้อีกครั้งหนึ่งครับ ดูความตั้งใจของพลายงาทองครับ จะล้มให้ได้ครับ ใช้เท้าเหยียบไปที่ต้นไม้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้งวงดันเข้าไปครับ ต้นไม้นี้เติบโตโดยธรรมชาตินะครับ รากแก้วก็ค่อนข้างลึกเลยนะครับ และเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ ล้มลงไปแล้วครับ นี่คือกำลังของ
ดีเลยมาทางนี้ทีนี้
ช้างสารครับ นี่ครับ หลังจาก ต้นไม้ล้มไปแล้วมีสะบัดหัวนิดหนึ่งครับ หลังจากวันนี้พลายงาทองก็เงียบหายไปนะครับ นี่ครับ ต้นไม้ล้มขวางถนนไปแล้วครับ พลายงาทองก็ เดินวนเวียนอยู่ โป่งนิดหนึ่งครับ ในรุ่งเช้าข่าวว่ามาที่บริเวณทุ่งกวางนะครับ แต่ก็ยังไม่พบตัวนะครับ ต้นไม้ล้มลงไปแล้วนะครับ นี่คือพละกำลังของพญาช้างสารครับ แม้จะไม่มีงาแต่ยังมีกำลังเหลือเฟือ หลังจากเหตุการณ์วันนี้ก็ทราบข่าวว่าพลายงวงทองไปปรากฏตัวอยู่บริเวณทุ่งกวางนะครับ แต่ก็ไม่ได้เดินโชว์นะครับ ก็ไปเฝ้ากัน ตลอดครับ แต่ก็ไม่พบนะครับ ข่าวล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าพลายงาทองจะกลับไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วครับ แนวหลังของป่าก็คือจุดเชื่อมต่อไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชล คงจะไปไปมาๆครับสำหรับพลายงาทอง และยังคง ครองความเป็นช้างป่าที่มีน้ำใจ และสมกับ ฉายาพญาคชสารแห่งพงไพรครับ